ครับผมวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ที่สามสิบมกราคมหกห้าครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้วิทย์ภูเขียวมีควาย พ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ งามๆรอๆครับผม มาฝากพี่น้องบ้านเฮาได้ เบิ่งนำกันครับผมนะครับ สำหรับความสูงเขานี่ บ่ได้วัดนะครับเด้อนะครับ เกือบพ่อร้อยห้าสิบพุ่นละนะครับ อยู่ในสายตานะครับ ประมาณร้อยห้าสิบ เป็นลำตัวดีใหญ่ยาวครับผมนะครับ พร้อมที่ได้คุ้มฝูงครับผมนะครับ ถ้าผู้ใด หาควายคุ้มฝูงนะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ สำหรับราคานะครับ วิทย์ภูเขียวสิใส่ราคาไว้นะครับ เดี๋ยวจ่ายจักหน่อยนะครับ วิทย์ภูเขียวก็เขาเลี้ยงเลยนะครับ ราคานี่วิทย์ภูเขียวใส่ไว้แล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่น สามารถต่อรองราคาก็ได้คือเก่าครับผมนะครับ ผู้ใดอยากได้ควายดอนนะครับควายจากดอนใหญ่งามนะครับ ความคุ้มฝูง เนื้อหนังดีนะครับหน้าเขาดี ไปคุ้มฝูงก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ ที่เบอร์ศูนย์เก้าสี่ เก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าห้าครับผมนะครับ เป็นแข้งขาเนื้อหนังอีหยังนี่ดีวัดทุกอย่างครับผมนะครับ ลำตัวดียาว หางลึกครับผมนะครับ หางลึก เดี๋ยววิทย์ภูเขียวสิให้เบิ่งรอบตัวจักหน่อยครับผมนะครับ ประกอบการตัดสินใจ ใครดีหำเสมอครับผมนะครับใครดีหำเสมอหางสวย ท้ายดีนะครับ ท้ายดี แผ่นหลังครับผมนะครับ อ่ะนะครับ ถ้าผู้ใดเห็นสินค้าแล้วก็ อย่าสาเด้อครับเด้อถ้าผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์คุ้มฝูงก็สามารถทักมาวิทย์ภูเขียวได้ นะครับ ยังมีอีกตัวหนึงครับผมนะครับ เปิดพร้อมคู่กันนะครับ ตัวนี้เป็นแม่สายมูล่าครับผมนะครับ สูงร้อยสี่สิบขึ้นแน่นอนนะครับ ประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับแต่วิทย์ภูเขียวบริวัตนะครับ พึ่งผสมนะครับบ่ท่านได้ ประกันว่าท้องนะครับ แต่ท่าทางเขาติดติดแล้วครับผมนะครับ เป็นกล้วยมูล่า ถ้าผู้ใดหานะครับกล้วยมูล่านี่ก็ทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ครับผมนะครับ สำหรับแม่มูล่านี่นะครับ วิทย์ภูเขียวสิบใส่ราคาไว้นะครับ แสนสองห้าพันครับผมนะครับแสนสองหมื่นห้าพันหนาๆใหญ่ๆตันๆครับผม นะครับ หางลึกหางสวยนะครับงามนะครับ ตามนี้ก็คือว่าหางเขาสีดอกครับผมนะครับ ถ้าผู้ใดอยากได้ควายมูล่าไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ตัวใหญ่ๆงามๆบางซี่นะครับ เล็บดีเล็บสวย นะครับหน้าเขาดีนะครับ ควายมูล่า ทับ ผ่านแล้วสองรอบสามรอบครับผมนะครับ ลำตัวยาวครับผม ลำตัวยาวถ้าผู้ใดหานะครับ เด้อนะครับ หาควายมูล่า ลำตัวยาวหางดีหางลึกนะครับ แต่ตอนนี้อยู่ที่วิทย์ภูเขียวว่านี่ละเขาสิเป็นกล้วยหางดอกนะครับ สายนี่ อาจจะรู้กันว่าเป็น เป็นเสื้อสายของเขาครับผมนะครับ เป็นกล้วยลำตัวยาวนะครับ ลำตัวยาว หนาใหญ่ลึกนะครับร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบสามขึ้นแน่นอนสำหรับกล้วยตัวนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวเบิ้งในตานี่ประมาณร้อยสี่สิบห้าได้ แต่บ่ได้วัดด้วยครับเด้อนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ก็ทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ที่เบอร์ศูนย์เก้าสี่ เก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าห้าครับผมนะครับ มีแม่มูล่านะครับ ราคาแสนสองหมื่นนะครับ แสนสองหมื่น นะครับ พร้อมหมึกเทือกใหญ่นะครับหมึกเทือกใหญ่ดีกะ ราคาแสนห้าครับผมนะครับ ใหญ่ๆงามๆครับผม ใหญ่ๆงามๆเกียรติดีๆ ดอนใหญ่ครับผมเอาไปคุ้มฝูงนะครับ ผู้ใด มองหาอยู่กะทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้เด้อครับเด้อนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ลาไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับผมนะครับสวัสดีครับ